แถวบริเวณสี่แยกไฟแดงเรือนจำที่จังหวัดอ่างทอง มีรถอยู่คันหนึ่งเนี่ยจอดติดไฟแดงอยู่
ทำไมฮะ อืม
ฮะ
จอดติดไฟแดงจนไฟเขียวเนี่ยวนมา5รอบ ไฟแดงวนมา5รอบ
อืม
รถคันนี้ก็ยังจอดอยู่กับที่
รถเสียดิ
อืม
เขาก็สงสัยว่าสงสัยจะเกิดเหตุร้ายอะไรขึ้นหรือเปล่าก็เลยแจ้งตำรวจมาตรวจสอบนะครับเป็นรถกระบะมิตซูบิชิไททันสีดำนะฮะจอดอยู่ เลนกลางเกือบถึงทางแยกสัญญาณไฟแดง
นี่
แล้วไปเจอคนขับอยู่ในสภาพนี้ฮะ นั่งหลับอยู่ในรถเนี่ยนะครับตำรวจก็เรียกให้ตื่นนะฮะ
อืม
ทราบชื่อต่อมาก็คือนายนิรันดร์พยุงทรัพย์ นายนิรันดร์ก็ ตกใจเลยตอนตำรวจมาปลุกก็เล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองเนี่ย ไปกินเหล้าฉลองสงกรานต์ที่บ้านเพื่อนที่อำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทองแล้วก็นี่กำลังจะขับรถกลับไปทำงานต่อที่ อยุธยาพอมาถึงสี่แยกไฟแดงเนี่ยคือกะว่าจะงีบซะหน่อยเผลอ
อืม
อืม
หลับยาวเลยทีนี้ ส่วนหนึ่งก็เมาด้วย
ติดสี่แยกเนี่ยติดไฟแดง
ติดไฟแดงแล้วก็หลับ
ไม่ได้จอดข้างทางใช่ไหม
กลางถนนเลยฮะ
โอ้โห
อืม
รถก็ติดนะฮะ
นี่รถติดเลย
รถติดมาก เนี่ยฮะ
โอ้โห
พอตำรวจมาปลุกปุ๊บทีแรกนายนิรันดร์ก็ทำทีจะขับรถไปต่อ
อืมอืม
ตำรวจบอกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง โอ้สภาพนี้นี่สงสัยเมามาขอเป่าแอลกอฮอล์หน่อย
อืม
ทีแรกก็อิดเอื้อนไม่ยอมเป่านะตำรวจก็ ให้เป่าจนได้ปรากฏว่า ปริมาณแอลกอฮอล์128 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะฮะโอ้โห
อือหือ
นี่ฮะ
ตามปกติต้องไม่เกิน50มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ไม่เกิน 50นี่เกินมาทะลุ100กว่า
โอ้โหนี่ฮะ
ที่สุดแล้วก็ถูกดำเนินคดีนะฮะ ไปฉลองสงกรานต์มา
อืม
โอ้โห
คุณพยุงทรัพย์ชื่อ
คุณนิรันดร์
นิรันดร์
คุณนิรันดร์อ๋อ
พยุงทรัพย์นามสกุล
คุณนิรันดร์อ๋อคุณนิรันดร์
ครับ
แย่มาก คุณนิรันดร์แย่มาก
นี่ตื่นแล้ว
หนักเลยเนี่ยคุณนิรันดร์เนี่ย
ตื่นแล้ว
ลงมาเนี่ยนะฮะ นักข่าวเขารายงานมาเนี่ย พอลงจากรถมาเนี่ยตำรวจยังต้องประคองเลย เดี๋ยวดูพี่เขาลงมาลงไหมเนี่ย เปิดกระจกรถมากินเหล้าก็หึงแล้ว
จะทำเนียนจะขึ้นร
จะทำเนี่ย
ถไปเลย
ฮะไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวให้ผมตรวจสอบก่อนนะให้ไหวผมจะให้กลับนี่นะ ถ้ามันผ่านเดี๋ยวคือตอนนี้พี่ออกมาก่อน
เอามาก่อนเอามาก่อนมาก่อนเดี๋ยวคนขับรถให้มีคนขับมีคนขับ
แป๊บนึงนะ
กุ้งหางหน้าเลยกุ้ง
แย่มากนะฮะ
หมดนะ
แย่มากๆ
ไม่ได้คุณเมาแล้ว
ไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้
เดี๋ยวถ้าไม่มีอะไรผมจะให้กลับ
คนที่เมาขนาด 128 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เนี่ยถือว่าเป็นบุคคลอันตรายเลยนะฮะ
อยุธยา
แล้วมาขับรถบนถนนได้เนี่ยโอ้โห
อ่ะอยุธยา
เนี่ยเดี๋ยวผมจะถึงบ้านแล้วเนี่ย
เหรอแล้วรู้ตัวไม่หลับขาไฟแดงเนี่ย
ไม่รู้กัน
ไม่รู้
หลับไปตอนไหนยังไม่รู้เรื่องเลย
เราจะโดนจับเรื่องเมาแล้วขับแล้ว ไม่เป็นไรครับเดียวไม่ได้แล้วเราเนี่ยถูกควบคุมตัวแล้วใช่ไหมเรา ถ้าเป่าแล้วมันไม่เกินกฎหมายกำหนดที่ปล่อยให้กลับ
นี่แหละฮะท่านผู้ชมฮะ ก็คือคุณหมอแท้จริงเคยบอกเอาไว้นะครับว่ากฎหมายบ้านเราเนี่ยมันอ่อนเกินไปมันลงโทษเบาเกินไป
ครับ
อืม
กรณีของนายนิรันดร์พยุงทรัพย์เนี่ยต้องลงโทษหนักนะฮะหรือว่ารวมทั้งทุกคนน่ะที่ดื่มเหล้าและยังมาขับในช่วงสงกรานต์เนี่ยถือว่าเป็นบุคคลที่แย่มากๆเป็นบุคคลอันตรายนะ
อืม
คือจัดเป็นบุคคลเลวเลยอ่ะแย่มากนะฮะ นี่ไม่ใช่เป็นเรื่องแบบไม่ใช่เป็นเรื่องธรรมดานะ
อืม
คือเขาพร้อมจะทำให้คนอื่นเนี่ยประสบอุบัติเหตุแล้วก็พิกลพิการได้เสียชีวิตได้นะฮะคนพวกนี้นะฮะ
ใช่ฮะ
และคนพวกนี้ไม่มีสำนึกเลยนะฮะ
อืม
คือยังไปกินเหล้ารู้อยู่แล้วว่าเขาเตือน
ครับ
แต่ก็ยังทำนะฮะ
คือถ้าเกิดขับไม่ไหวเนี่ยก็หลับไปก่อน
โอ้
หลับให้ส่างก่อนแล้วค่อยขับรถกลับ นี่มาหลับกลางถนน
ต้องลงโทษให้หนัก
นี่ถ้าเกิดว่าอันนี้ยังดีนะหลับตอนจอดติดไฟแดงถ้าขับอยู่แล้วหลับแล้วไปชนคนอื่นนี่
นี่
หนักกว่านี้อีกเนี่ย
โอ้โหถ้าเกิดแบบแถขึ้นไปบนฟุตบาทใช่ไหม
โอ้โห
มันจะเกิดอะไรขึ้น คนพวกนี้ใช้ไม่ได้เลยนะ